สวัสดีจ้า มาเบิ่งเด้อจ้าว่าแลงนี้เฮาสิกินข้าวกับหยัง อันนี้ก็กำลังผัดหมี่ใส่ไข่ ใส่ แล้วก็อันนี้เจียวไข่ใส่ชะอม ไข่ทอด หรือใส่ใบหอมเนี่ย จำบ่ได้ แล้วก็ตำบักหุ่ง อันนี้คือเมนูหลักเลย เมนูหลักที่ขาดบ่ได้ ตำบักหุ่ง ใส่ปลาแดกนัวๆ ใส่บักกอก ใส่บักเขือ ใส่บักนาว อิหยังก็ใส่ไป ที่ขาดบ่ได้ กินได้ตลอดเวลา ซุมื้อซุยาม แซ่บหลาย ใส่ถาดเลย ตำหลายๆ กินสามสี่คนน่ะ เอาตเป็นถาดไปเลย มันค่อยสิอิ่ม มันค่อยสิแล้ว อันนี้โหยแต่ผักกระถิน กระถินบ้านเฮาโรยๆ เฮ้ย น้ำลายไหลเด้ พร้อมกินแล้ว นี่ พร้อมเลย หุงข้าว ข้าวสุกพอดี ไข่ทอด แกงส้ม ผัดหมูหวาน แล้วก็ตำบักหุ่ง พร้อมกิน มีสามสี่อย่างเลยจ้ะ เมนูมื้อนี้ ข้อยมักอย่างตำบักหุ่งเลย บักหุ่งของมักข้อย แล้วก็ผักบุ้งจิ้มจ้ะ ขอบคุณจ้า